การวัดผลการศึกษา การวัดผลการศึกษาจะแบ่งเป็น 9 ระดับ มีชื่อและค่าน้ำหนักดังต่อไปนี้ ระดับ A ค่าระดับ 4.00 ระดับ A ลบ ค่าระดับ 3.67 ระดับ B บวก ค่าระดับ 3.33 ระดับ B ค่าระดับ 3.00 ระดับ B ลบ ค่าระดับ 2.67 ระดับ C บวก ค่าระดับ 2.33 ระดับ C ค่าระดับ 2.00 ระดับ D ค่าระดับ 1.00 และระดับ F ค่าระดับ 0 นักศึกษาจะต้องมีเวลาเรียนไม่ต่ำกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมดในแต่ละวิชาจึงจะมีสิทธิสอบไล่ ยกเว้นจะได้รับการอนุมัติจากคณบดีเป็นกรณีพิเศษ ถ้ามีเวลาเรียนไม่ครบตามที่กำหนด ให้ถือว่าได้ระดับ F สำหรับการวัดผลการศึกษารายวิชาที่ไม่นับหน่วยกิต จะแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ ระดับ P หรือผ่าน และระดับ N หรือไม่ผ่าน โดยไม่มีค่าระดับ ในกรณีที่ต้องศึกษาวิชาเสริมหลักสูตรโดยไม่นับหน่วยกิต ถ้านักศึกษาสอบได้ตั้งแต่ระดับ C ให้ถือว่าสอบได้ระดับ P ถ้าต่ำกว่าระดับ C ให้ถือว่าได้ระดับ N ในวิชานั้นๆนะครับ ในกรณีที่การวัดผลกระทำไม่สมบูรณ์ในรายวิชาที่มีการเขียนรายงาน หรือมีการเขียนรายงานประกอบวิชานั้น หรือการฝึกงานภาคสนาม หรือสารนิพนธ์ หรือการค้นคว้าอิสระที่ไม่ใช่ความผิดของนักศึกษา จะบันทึกอักษร I ไว้ในระเบียนเป็นการชั่วคราวแทนการวัดผล กรณีต่อไปนี้ไม่ให้มีการบันทึกอักษร I ก. การขาดสอบไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ข. การส่งรายงานประจำภาคล่าช้ากว่ากำหนด การเทียบและการโอนหน่วยกิต นักศึกษาสามารถขอเทียบโอนหน่วยกิตได้ โดยถือเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติดังต่อไปนี้ รายวิชาที่ขอเทียบโอนหน่วยกิตได้ 1. ต้องเป็นวิชาที่เรียนในระดับบัณฑิตศึกษา และเทียบได้เฉพาะหน่วยกิตรายวิชาหรือ coursework เท่านั้น 2. ต้องเป็นรายวิชาที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันได้ไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของรายวิชาที่ขอเทียบ 3. ต้องเป็นรายวิชาที่เรียนมาแล้วไม่เกิน 5 ปีการศึกษา นับจากปีการศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชานั้น 4. ต้องเป็นรายวิชาที่นักศึกษาได้รับค่าระดับไม่ต่ำกว่า B หรือเทียบเท่าครับ จำนวนหน่วยกิตที่สามารถเทียบโอนได้ 1. หากเป็นรายวิชาที่เคยศึกษามาแล้วในระดับบัณฑิตศึกษา สามารถเทียบโอนได้ไม่เกิน1 ใน 4 ของจำนวนหน่วยกิตรวมของหลักสูตรที่รับโอนครับ 2. หากเป็นรายวิชาที่ไปศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาอื่น ในหรือต่างประเทศ ตามโครงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการของคณะหรือมหาวิทยาลัย สามารถเทียบโอนได้ไม่เกิน1 ใน 3 ของจำนวนหน่วยกิตรวมของหลักสูตรที่รับโอน 3. การบันทึกผลการศึกษาสำหรับรายวิชาที่โอนหน่วยกิต คณะจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะให้บันทึกอักษร ACC หรือให้นำผลการศึกษาทุกรายวิชามาคำนวณค่าระดับเฉลี่ยสะสม 4. นักศึกษาที่ถูกถอนชื่อจากทะเบียนนักศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาใด จะไม่สามารถทำการเทียบโอนได้ ยกเว้นนักศึกษาระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก ที่ถูกถอนชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษาของมหาวิทยาลัย อันเนื่องมาจากครบระยะเวลาการศึกษา แต่มีผลการศึกษายังไม่ครบตามเงื่อนไขที่จะได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับปริญญา หน่วยกิตที่มีการสะสมไว้ทั้งหมด จะนำมาใช้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาในมหาวิทยาลัยต่อไปได้อีกไม่เกิน1 ใน 4 ของจำนวนหน่วยกิตรวมของหลักสูตรที่รับโอนนะครับ